วันนี้มี cafe ลับมากๆ มาแนะนำเพื่อนๆ ชื่อร้านลานาสมูทตี้ พิกัดอยู่ตรงถนนเลียบคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี อยู่ใกล้ๆกับเทคโนธานีค่ะ ถ้าใครๆ อยู่ละแวกนั้นก็เอาเบอร์โทรเนี้ยโทรไปสั่งน้ำให้เขามาส่งได้นะคะ แต่ว่าขั้นต่ำต้องห้าแก้ว ร้านนี้นะคะ เป็นร้านขนาดเล็ก ไม่มีจุดสังเกต เพราะฉะนั้นระวังขับรถเลยค่ะ แล้วก็หน้าร้านนะคะ ตกแต่งด้วยต้นไม้ใบหญ้า ดอกมุ้งดอกไม้ แบบกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมากเลย ร้านเขาเล็กมากค่ะ มีพื้นที่ให้นั่งรอจำกัดเหมือนกัน แต่ว่าพี่เขาปั่นค่อนข้างเร็วค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะม่วงปั่นกับนมค่ะ ก็ใช้เนื้อมะม่วงสดๆแท้ๆ ปั่นลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ราดฟองนมลงไปค่ะ รสชาติหอมมะม่วงมากๆเลยค่ะ อ๋อ พี่เขาฝานเนื้อมะม่วงโปะปากแก้วมาให้ด้วยนะคะ อันนี้คืออะโวคาโดโยเกิร์ตนมสดค่ะ ก็ปั่นเนื้ออะโวคาโดลงไป แล้วก็ฝานอะโวคาโดเป็นชิ้นๆเนี่ยโปะมาด้วย นี่วัดขนาดให้ดูเลยเทียบกับข้อศอกเลยค่ะว่าแก้วเนี่ยใหญ่ยาวเท่ากับแขนหนิงเลยนะคะ แก้วถัดไปเนี่ยเราสั่งเป็นสับปะรดมะนาวปั่นค่ะ ก็ใช้สับปะรด อ่า สองสามชิ้นเลยนะคะในการปั่น พี่เขาไม่ห่วงเครื่องเลย อันนี้เพิ่มความเข้มข้นของรสชาติค่ะ ใส่ไปแบบจัดเต็มไม่ยั้งเลย เราถามพี่เขาว่าแก้วเท่าไหร่ เขาบอก สามสิบบาท เรานี่ตกใจร้องฮะ สามสิบบาท แต่ว่าเห็น ปริมาณของ เอ่อ ผลไม้ที่พี่เขาใส่แล้ว เราถึงกับต้องถามว่าพี่เอากำไรเอาค่าแรงมั่งไหม นะ พี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขายเอาสังคมนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เสียค่าที่ เขาก็เลย เอ่อ สามารถที่จะขายในราคานี้ได้ แล้วก็เน้นขายปริมาณเยอะค่ะ เพราะว่าพอราคาเท่านี้ใครๆก็อยากกินค่ะ ใครๆก็อยากสั่ง เราก็รู้สึกว่า เอ่อ แก้วสองแก้วอ่ะไม่เคยพอเนาะ พอเขาขายได้ปริมาณมาก เขาก็ได้กำไรไปเองนะคะ อันนี้ปั่นเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะเทใส่แก้วเสิร์ฟให้เรานะคะ อ่า เราถามพี่เขาว่าร้านพี่เขาเปิดปิดกี่โมง เขาเปิด แปดโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ปิด สามโมงเย็น ส่วนวันหยุดเนี่ย นานๆจะหยุดสักทีหนึ่งค่ะ ยกเว้นว่าแบบเหนื่อยมากๆ เพลียมากๆ อ่า เป็นเราเราก็เพลียค่ะ ถ้าพี่ปั่นขายวันละไม่ต่ำกว่าร้อยแก้ว นะคะ เขาก็จะหยุดเท่านั้นถ้าอยากรู้ว่าวันไหนมาขาย วันไหนมีอะโวคาโดไหม ให้โทรถามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็สามารถถามได้ เพราะว่า เอ่อ ผลไม้เขาเนี่ยแบบวันต่อวันจริงๆค่ะ เขาไม่ได้เหลือนะคะ คือขายดีมากนั่นแหละ อ่า แก้วนี้เป็น เอ่อ อัญชันมะนาวน้ำผึ้งค่ะ ก็ข้างบนนั้นเป็นลูกบอลอัญชันค่ะ พี่เขาเอาอัญชันเนี่ยมาต้มนะคะ แล้วก็ทำให้มันสุก แล้วก็เอาไปแช่เย็นด้วย เอ่อ แม่พิมพ์ใส่ลงไปในแม่พิมพ์ เอ่อ ลูกบอลนะคะ มันก็กลายเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักของแก้วนี้ไป ค่ะ เอ่อ เมื่อกี้ เล่าถึงตรงไหนลืมเลย อ่า ก็อันนี้กำลังชง ชาไทยอยู่ค่ะ ซึ่งชงชาไทยเนี่ยพี่เขาก็จัดเต็ม นม นะ นมข้นหวาน นมตีฟองนม คือเรียกว่าหอมหวานมันมากๆค่ะ อันนี้กำลังชง เอ่อ โกโก้ค่ะ ก็เป็นอีกแก้วหนึ่งที่เราสั่งไปเผื่อพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ นี่เห็นไหมพี่เขาแบบน้ำเชื่อม นมข้นใส่แบบ อืม อร่อยอร่อย คือเรียกว่า สามสิบบาท ถ้าเป็นวัตถุดิบก็แทบหมดแล้ว ค่าแรงอยู่ตรงไหน น่าจะเป็นความสุขใจของพี่เขาที่คนกินมีความสุขนั่นแหละ ตีฟองนมราดเข้าไป จริงๆร้านนี้เมนูเยอะมากนะ สิบห้าวันเนี่ยสั่งน้ำไม่ซ้ำกันเลยอ่ะ อันนี้ปังเย็นค่ะ เป็น เอ่อ ของหวานของกินเล่นอีกอันหนึ่งที่เราประทับใจมาก เพราะว่า เอ่อ พี่เขาให้ อ่ะ อันนี้เป็นปังเย็น โอวัลตินราคา ยี่สิบบาท คือตกใจราคา ยี่สิบบาทเท่านั้น แต่ให้ปริมาณเยอะมาก สะใจมาก เป็นอะไรที่เราประทับใจมากจนเราต้องรู้อยากบอกต่อเลยว่าแบบใครอยู่ย่านคลองห้าหรือผ่านมาเที่ยวแถวเทคโนธานี อยากให้แวะมาอุดหนุนพี่เขานะคะ วันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้น